สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มยอดวิวเดียวกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดวิวดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์บริการเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงเลย มีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ตัวแพลตฟอร์มนะคะ มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ หรืออยากตรวจสอบบริการกันก่อนได้ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นบริการของทางเว็บไซต์ KM-Social นะคะ การสมัครเข้าใช้งานนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สมัครเข้าใช้งานได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษ 5 ตัวนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีแพลตฟอร์มอยู่ค่ะ กดไปที่แพลตฟอร์มนั้นๆก่อนเลยนะคะ อยากได้แพลตฟอร์มไหน หรือกดทั้งหมดนี้ก็จะมีทุกแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มติดตาม เพิ่มรีวิว เพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ มีอยู่ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เลือกเป็น IG กันก่อนค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ หมวดหมู่ของเพิ่มยอดวิวมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่มากๆ ก็เลือกกันไปได้เลย วันนี้นะคะ ขอเลือกเป็นยอดวิวเรียวตรงนี้ละกัน บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็น 1212 นะคะ จะเป็นตัวนี้เลย 1,000 วิวในราคา 2 บาทเอง ในคำอธิบายขวามือตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ เลือกโพสที่การจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโพสที่ 4 ตรงนี้ละกันนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 3,000 นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 100 ค่ะ ใส่กันไป 1,000 เลยค่ะ ในราคา 2 บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ทางระบบนะคะ ได้รับการสั่งซื้อแล้ว รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อน หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อจะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็ย้อนกลับมาดูรายละเอียดกันได้เลย ในตัวนี้ค่ะ ตัวส้มๆตัวนี้นะคะ จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นค่ะ นำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ สถานะตอนนี้นะคะ เราทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้าสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 4 ช่องทางกันเลย ก็จะเป็นตัวสแกน QR Code นะคะ True Money Wallet Crypto นะคะ ตัวนี้โอนเงินต่างประเทศง่ายดายที่สุดเลยนะคะ และอังเปา Wallet นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวนี้นะคะ ตัวติดต่อแอดมินตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึงนำเลขออเดอร์นะคะ มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ส่งรูปตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ความสะดวกรวดเร็วก็ติดต่อไลน์กันตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้เพื่อนๆท่านใดที่สนใจสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ทุกๆการเติมเงินของทางเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้รับโบนัส 5% กันเลย ตอนนี้นะคะมีซีรีส์กันด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินครบ500 แล้วก็สามารถเลือกดูซีรีส์ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ การคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากรู้ยอดเงินนะคะ ที่ได้รับการคืนมานะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลย บริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียด มาดูรายละเอียดกันได้ที่หน้านี้เลยนะคะ สามารถตรวจสอบรายละเอียดกันได้ตรงนี้ และสั่งซื้อกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวเรียวได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KMK Social ค่ะ กดพันลิงก์กันไปได้เลยค่ะ